สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับ ที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องอนุรักษ์ Channel นะครับ มื้อนี้สิบ่ได้พาไปตามติดชีวิตหมอลำ หรือว่าบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวทีเด้อพี่น้องนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเฮ็ดไร่ไถนาครับ ช่วงนี้ ก็เลยได้ให้ทางรถไถนาเพิ่นมาไถนาให้เพื่อที่สิหว่านข้าว แต่ด้วยปัญหาเนื่องจากว่าปีนี้ฝนดีโพดพี่น้อง น้ำไหลตามๆ เลยนะครับ เฮ็ดให้รถไถติดหล่มบัดนี้ครับ นามันหล่มนะครับ ได้ยินแต่ทางรถไถเพิ่นมาส่งข่าวว่ารถติดหล่ม แต่ว่าสิเป็นจั่งใดก็สิได้ออกไปเบิ่งทางท่งพู้นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ นะครับ แล้วเจอกันที่นาครับผม เฮาก็มาฮอดนาละพี่น้องนะครับ รถไถที่สิลากก็มาฮอดพอดีครับ แต่ว่าถ้าเจ้าของรถเพิ่นที่ติดหล่มนี่ครับ ไปเอาสลิงซะก่อนนะครับ มันสั้นโพดนะครับ มันบ่ถึง เพื่อสิได้มาดึงรถขึ้นมื้อนี้ครับ
คันบ่จำเป็นลาวก็บ่นั่นไป ลาวนี่ก็จำเป็น
เขาออกรถอีแต๊กใส่สนั่นกันอยู่นี่
มันล่มมันให้เก็บปั๊บครับ
อีแต๊กไถมันก็สบายใจกว่า มันเมื่อย
ตอนนี้เจ้าของรถเพิ่นมาฮอดละพี่น้อง พร้อมสลิงเพื่อที่สิมาดึงครับ ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ เพื่อสิเอารถขึ้นครับพี่น้อง เอาไปหามเพิ่น <laughs> ลาวได้ฮังเผิ้ง เอาไปเที่ยว
ไปลงอยู่บ่ เดี๋ยวว่าสิลงไป คันบ่ลง เดี๋ยวสิลงมาให้ ย่านมันลงซะดอก
ได้ฮังมิมพร้อม
เดี๋ยวว่ามันจะลง
รถติดคราวหนึ่งแล้วได้ฮังเผิ้งมาพร้อม
ไปทางเขาเหรอ
ไปทางเขาคือยังฮังมิม ยังก่อน
จับกันหมด
มาลงมา มาลงมาจังหั่น
ใส่ ให้มันกระดาษฮังมิม อร่อยไหมทิว <laughs> เว้านำกล้องได้ไหมล่ะ
ถึงแล้วบ่โซก็มี ไปรอดอาม บ่ลงบ่ได้เด้อ
เจ้าอย่าไว้ยืนมอหลาย ไปยืนตรงกลาง
น้ำหวานก่อนบ่ล่ะ
มาลำบ่ได้ไป
ก็จั่งว่าว่างอะแม่ จั่งว่าได้พากัน แม่น
ตามว่างบ่ทำแล้วว่าแต่ให้นานู้นมา ยอมคักอยู่ ผู้ใดก็ยอมคักอยู่
ว่างได้อยู่ว่า ได้อยู่ว่าซ้ำ มีเหล็กอยู่บ่ เหล็กมันสุกพัดกันอยู่บ่ว่า
มีสลักบ่
มีบ่ เหล็ก มีเสียวไหม ไม่ ซ้ำเขียนกันเลยเป็นต้องขาดปวด
สลักมัน
สลักอยู่บ่ว่า
สลัก
ปิ้นทางขวา เออ ปิ้นทาง
เอาสิขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง นี่คันนี้ดึงครับ คันหนึ่งอยู่กลางไฮ่นา เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ อ๋อ ขึ้นแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้ต้องใส่รถไถมาซอยนะครับ จึงสิขึ้นนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถไถเพิ่นพยายามเอาขอนใส่แล้ว นี่ แต่มันก็บ่ขึ้นนะครับ <laughs> เฮ็ดนาปีนี้ลำบากที่พี่น้อง ฝนดีหลายก็ยากครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ซอยกันวันนี้เนาะ ไปต่อวันนี้พี่น้อง เขาสิได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ไถเขาก็ได้ส่ำนี่นะครับ น่าสิได้เอารถน้อยลงแล้ว รถใหญ่น่าจะลงบ่ได้ครับ แต่ว่าไฮ่เห็นบ่ฝากกันไป ไฮ่พุ้นไถจนว่าแล้วล่ะครับ มาลมอยู่ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ไถได้แป๊บเดียวเองเนาะ แล้วจะพ้อกันวิดีโอหน้าพี่น้องนะครับ ถ้ามีอีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องอนุรักษ์ Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ